สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดด้านของความรักเนื้อคู่แล้วก็หุ้นส่วนในดวงชะตาของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เรื่องของความรักเนื้อคู่หุ้นส่วนเนาะซึ่งเรามาดูจุดกำเนิดของเรากันก่อนนะครับก็คือตนุตรงนี้บัวนะครับขยายมาเป็นตัวจุดนี้ ขยายใหญ่เนาะทีนี้ ตนุจะอยู่ด้าน ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ต่อไป คำว่าความรักเนื้อคู่หุ้นส่วนเนี่ยนะครับให้เราดูในทางโหราศาสตร์เนี่ยนับจากตัวเองไป7ราศีซึ่งจะเป็นเกณฑ์ราศีเกิดและลัคนากำเนิดนะครับก็คือ1 2 3 4 5 6 7คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นภพเรือนที่สำคัญกับมนุษย์เรานะครับ เพราะอยู่ในเกณฑ์ลัคนา1 4 7 10ปัตตานินะครับปัตตานิคือราศีพิจิกนะครับธาตุน้ำนั่นเองเนาะ ถึงจะเป็นราศีธาตุน้ำแต่เป็นกีตะนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยจะแบ่งออกเป็น เขาเรียกว่าสัตว์น้ำสัตว์บกคนแล้วก็แมลงซึ่งแมลงเนี่ยหรือกีตะเนี่ยเป็นราศีเดียวเท่านั้นที่ไม่เข้าพวกกับผู้อื่นนะครับแต่ว่ายกเว้นราศีธาตุน้ำนั่นแหละ1ราศี ตามจริงทุกๆราศีจะมี3นะครับพวกหนึ่งจะมี3ราศีแต่ว่ามีราศีธาตุน้ำจะถูกแบ่งออกเป็น1เป็นกีตะแทนทีนี้ ตัวเรานะครับพอได้คู่เป็นพิจิกเนี่ยนะครับ จะหมายถึงอะไรหมายความว่า ปัตตนิเนี่ยนะครับปัตตนิขยายปัตตนิเนาะว่าแปลว่าอะไรบ้างปัตตนิเนี่ยแปลว่าคู่ครับในทางโหราศาสตร์แปลว่าคู่หมายถึงความสัมพันธ์ที่มีคำว่าคู่ในชีวิตนะครับหรือเรียกว่าการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคน2คนแต่ในทางโหราศาสตร์น้อยคนที่จะรู้ครับซึ่งอาจารย์ผมก็จะบอกว่ามันเป็น ของด้วยนะครับสิ่งของด้วย บางคนในโหราศาสตร์ไทยจะไม่รู้ว่ามันหมายถึงสิ่งของก็ได้สิ่งของในที่นี้หมายถึงสิ่งของที่เจ้าชะตาเนี่ย ค่อนข้าง เขาเรียกอะไร ต้องมีมันไว้ติดตัวหรือขาดมันไม่ได้อะไรประมาณนี้คือปัตตนิเหมือนกันนะครับทีนี้ปัตตนิหมายถึงคู่ทั้งหลายหมายความว่าอะไร เนื้อคู่มีคำว่าคู่ใช่ไหมครับก็คือคู่ครองนั่นแหละแล้วก็หุ้นส่วนหมายถึงการงานแต่มันมีคำว่าคู่หมายถึงคู่ partner หรือคู่ที่หมายถึง คู่ร่วมหุ้นลงทุนอะไรประมาณนี้ครับหรือคู่หุ้นส่วนอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคำว่า คู่หูก็คือ buddy ใช่ไหมครับก็คือ เพื่อนรู้ใจอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าคู่รู้ใจส่วนสุดท้ายนะครับคือคู่ศัตรูนะครับคู่ศัตรูคือถามว่าบางคนบอกปัตตนิทำไมอาจารย์ว่าเป็น คู่ศัตรู ตามจริงอ่ะอริ หลายคนก็จะรู้อยู่แล้วแหละครับว่าอริเนี่ยแปลว่าศัตรูหมู่มารของเราเนี่ยแต่ทำไมถึงเป็นปัตตนิล่ะ คืออย่างนี้ครับอริเนี่ยคือ ที่ถูกต้องก็คือ อุปสรรคปัญหาแล้วก็ศัตรูใช่ไหมครับแต่ปัตตนิเป็นตัวแยกเพศว่า อริเนี่ยมันเป็นเพศอะไรนะครับก็จะไหมหมายถึงว่าคู่ศัตรูเราเป็นเพศอะไรปัตตนิเป็นตัวแยกดังนั้นเนี่ยจึงมีความเกี่ยวข้องกันได้ด้วยนะครับคือ คุณถามว่าเพศถ้าถามว่าเพศเนี่ยมีคำว่าแยกเพศออกมาเนี่ยเราก็จะใช้ปัตตนิเนี่ยเป็นตัวแบ่งนะครับทั้งหมดถามว่า ตัวแบ่งในตัวนี้คืออะไร คือด้วยการที่อย่างเช่นผู้อุปถัมภ์ของเราคือใครอันนี้มีคนเคยถามนะครับก็ให้เราใช้ปัตตนิเนี่ยเป็นตัวแบ่งแล้วก็มีดาวด้วยนะครับดาวจะแยกออกเป็น2เพศด้วยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วก็มีดาวที่เป็นกลาง ทีนี้ก็จะมีผู้อุปถัมภ์เพศอะไรศัตรูเพศอะไรแม้กระทั่งบุตรหลานของเราอะครับไม่ต้องไปดูอัลตราซาวด์ก็ยังรู้เลยครับว่าเป็นเพศอะไรแต่ต้องเป็นชั้นครูนะเพราะเนื่องจากว่ามันมีเกณฑ์เยอะเนาะในทางผมเนี่ยไม่สามารถดูได้คำว่าลูกกับ บุตรหลานเนี่ยแต่ถ้าผู้อุปถัมภ์ของคุณเนี่ยอันนี้ผมดูได้ผมเคยตอบไปแล้วสำหรับคนที่มาดูดวงส่วนตัวศัตรูก็เคยตอบไปแล้วครับว่าเขามีศัตรูเป็นเพศอะไรก็สามารถดูได้แล้วก็บอกไปแล้วด้วย ดังนั้นเนี่ยก็คือดูได้แค่ผู้อุปถัมภ์แล้วก็ ว่าเป็นเพศอะไรแล้วก็ศัตรูหมู่มารของเราเนี่ยเป็นเพศอะไรนะครับ ก็จะดูได้ประมาณนี้ซึ่งคนที่ทำสัญญาด้วยบางคนถามบอกว่า ขายที่ เขาจะมาดูเนี่ยเขาจะมา ดูเราจะมาซื้อเรามีแนวโน้มว่าจะขายได้เนี่ยเป็นเพศชายหรือเพศหญิงอันนี้ก็ดูได้อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าปัตตานียังหมายถึงการผูกพันสัญญาก็หมายถึงคนที่มาซื้อขายสัญญากับเราได้ด้วย ส่วนมากจะเป็นแนวของที่ดินหลักทรัพย์มากกว่านะครับที่จะเป็นอย่างอื่นเนาะหรือจะเป็นการกู้ยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับ ทีนี้ จบ เรามาพูดถึงเรื่องของ ปัตตนิยังมีหมายถึงอะไรอีก ดวงดาวนะครับเราจะพูดถึงดวงดาวบ้างดวงดาวของแยกเพศนะ อาทิตย์อังคารเสาร์เพศชายแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ดาว3ดวงนี้ คะแนนอะไร เสีย คำว่าเสียในที่นี้ในทางโหราศาสตร์เนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟคือพูดง่ายๆว่าดาวอาทิตย์อังคารเสาร์เนี่ยไม่รอดสักดวง หมายถึงดวงนั้นกลับเพศนะครับจากชายจะกลายเป็นหญิงนะครับคือพูดง่ายๆว่าก็คือผ่าตัดแปลงเพศนั่นแหละ หรือจะออกไปในทางที่แบบว่า เปลี่ยนแปลง ตัวเองไปเป็นผู้หญิงไปเลยอ่ะนั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เขาเรียกว่า คำว่าถูกทำร้ายจนเสียเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงโดนบาปประเคราะห์เบียนหมายถึงโดนคู่ศัตรูของดวงดาวเบียนจนเสียทั้ง3ดวงอันนี้จะกลับเพศเนาะส่วนผู้หญิงก็เช่นเดียวกันครับจันทร์พุธและศุกร์ถ้าถูกเบียนถูกดาวบาปประเคราะห์หรือดาว คู่ศัตรูทำร้ายจนเสียทั้ง3ดวงอันเนี้ยก็มีทางที่จะกลับเพศเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แต่มันมีวิธีการดูที่ดูง่ายแต่มันรวมอะครับมันไม่ได้บอกว่าจะกลับเพศนะแต่หมายถึงว่ามีแนวโน้มว่าจะชอบชายจากชายชอบชายหญิงชอบหญิงอย่างเงี้ยดูได้จากดวงชะตาซึ่งผมก็คืออาจารย์ก็บอกมานะครับ ก็คือได้เรียนมาอยู่2ศาสตร์เลยครับไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยก็ตามแล้วก็จะมีอีกหนึ่งศาสตร์คือเลขศาสตร์ผมก็ดูได้ทั้งสองมี2แบบที่ดูได้แต่ถามว่ามัน 100% ไหมไม่แต่ก็ แม่นยำอยู่พอสมควรเพราะผมเคยปรึกษาดูดวงส่วนตัวแล้วผมลองถามดูก็ใช่ครับหรือคิดไว้แล้วพอดีว่าเขาเฉลยเองอย่างเช่นเขาบอกว่า เนี่ยโดนดาวจันทร์เนี่ยเสียนะโดนดาวบับเคาะเล็งโดนดาวเสาร์เล็งอย่างเงี้ยครับมันจะไม่รอดนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าแล้วถ้าเราไม่ชอบผู้หญิงล่ะ คนที่ปรึกษาเป็นผู้ชายแต่เขาบอกว่าแล้วถ้าเราไม่ชอบผู้หญิงล่ะกลายเป็นว่า เขาก็เฉลยออกมาแล้วว่าเขาแต่ละผมรู้แล้วนะ แต่ว่าผมไม่กล้าพูดคืออย่างนี้เรามีจรรยาบรรณเราไม่สามารถจะไปถามเขาได้ว่าแบบคือบางทีก็ถามนะครับแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ละลาบละล้วงจะถามเขาเพราะเขาไม่ได้ถามในเรื่องที่ควรจะถามอะไรประมาณนี้ครับอย่างถ้าเขาถามมีลูกเนี้ยเราก็จะรู้เลยอ๋อแสดงว่าเขา เป็นผู้ชายนะอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเขาบอกว่าไม่อยากมีลูกอ่ะเราก็ต้องดูว่าก็พยายามสังเกตแล้วตะล่อมถามไปเรื่อยๆแต่จะไม่ถามตรงๆนะครับอะไรประมาณนี้ก็โอเคเขาก็บอกมาแล้วว่าโอเคถ้าเขาชอบผู้หญิงล่ะเขาชอบผู้ชายล่ะก็แปลว่าเขาจะรอดในดวงดาวตัวนี้แต่ถ้ามันเป็นภพปัตตนิมันก็ยังไม่รอดอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นดาวที่เป็นเพศหญิงอันเนี้ยรอดนะครับเป็นลักษณะนี้เช่นเดียวกันเนาะก็เราคือถามว่านักพยากรณ์ไม่อยากเผือกนะครับไม่อยากรู้ว่าเขาเป็นเพศอะไรหรอกแต่เราจำเป็นต้องรู้เพราะเนื่องจากว่า เราจะอธิบายในบางสิ่งบางอย่างได้ปัตตนิเนี่ยหมายถึงแต่งงานแล้วถ้าเผื่อเขาเป็นผู้ชายแล้วเราบอกว่าเขามีเกณฑ์ได้แต่งงานแล้วถามว่าเขาชอบผู้ชายด้วยกันแล้วเขาจะได้แต่งงานไหม อนาคตอาจใช่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมครับคือการแต่งงานอาจจะแต่งได้นะแต่หมายถึงว่าจะจดทะเบียนอยู่กันเป็นฉันสามีภรรยามันไม่ได้ไงในปัจจุบันนี้นะครับแอบนะได้แต่หมายความว่าถ้าใช้เป็นจริงเป็นจังแล้วคนรับในสังคมมันยังทำไม่ได้เข้าใจไหมครับในลักษณะนี้ผู้หญิงเหมือนกันอย่างผู้หญิงเนี่ยทายไปแล้วบอกว่าจะมีท้องมีลูก แล้วเขาหญิงชอบหญิงแล้วจะมีลูกได้ไงอย่างเงี้ยครับเข้าใจปะ นักพยากรณ์จึงจำเป็นต้องทราบว่าเขาเป็นเพศที่เท่าไหร่เพศชายเพศหญิงหรือเพศที่3เพศที่4อย่างเงี้ยครับเข้าใจไหมนี่คือความที่เราอยากรู้ไม่ได้แปลว่าเราอยากเผือกนะครับ เพราะว่าเรื่องของคุณไม่ได้สำคัญในชีวิตของ เรานะครับเพราะเนื่องจากว่าเราก็แค่เป็นลูกค้ากันผมก็แค่ทำแค่อะไร อาชีพอะครับ มี connection กันเพื่ออาชีพอย่างเดียวไม่ได้สนใจเรื่องอื่นนะครับประมาณนี้ผมไม่ได้คิดจะจีบคุณเนาะประมาณนี้ทีนี้ ก็เลยไม่จำเป็นต้องเผือกนะครับทีนี้จุดสุดท้ายนะครับที่พูดถึงเรื่องของปัตตนิเนี่ยนะครับก็คือราศีธาตุนะครับ ตัวคุณเป็นธาตุดินแต่คู่เป็นธาตุน้ำ คือด้วยความที่ ก็จะตีกันหน่อยเพราะผมเรียนสองศาสตร์ไม่ว่าไทยกับจีน ซึ่งไทยเนี่ยดินกับน้ำเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นคู่ศัตรูกันแต่ในทางโหราศาสตร์จีนจะเป็นคู่ศัตรูนะครับเพราะว่าดินจะกลบน้ำคือเขาเรียกว่าดินเนี่ยดูดซับน้ำหรือกั้นน้ำให้ไม่น้ำเป็นอิสระโหราศาสตร์ไทยไม่ได้สำคัญว่าดาวธาตุ ราศีธาตุน้ำจะต้องเคลื่อนไหวนะครับ ราศีธาตุน้ำหมายถึงความที่หยุดนิ่งก็ได้มันคือความเสถียรแล้ว <coughs> ขอไปครับ <coughs> ความที่ราศีธาตุน้ำกับธาตุดินเนี่ยจะคล้ายกันตรงที่ว่าราศีธาตุดินคือหนักแน่นแต่ราศีธาตุน้ำเนี่ย หนักแน่นลำดับต่อไปจากธาตุดินนะครับแต่ลมกับไฟนี่คือไม่เสถียรเข้าใจไหมครับก็จะแบ่งออกเป็นสองธาตุคือธาตุ ลมกับไฟแล้วก็น้ำกับดินต้องขออภัยนะครับถ้าเสียงน้องหมาเห่าเพราะว่าเนื่องจากว่า เขามาทำอะไรไม่รู้ข้างๆบ้านนะครับก็เลยตกใจมั้ง โอเคทีนี้ด้วยการที่ น้ำเนี่ยนะครับ กับดินเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเขาจะบอกว่าน้ำอ่ะต้องการอิสระ ผมก็เป็นราศีธาตุน้ำในทาง จีนแต่ในทางไทยไม่ใช่ราศีธาตุน้ำครับ กลายเป็นว่า น้ำต้องการอิสระแต่ผมยังมีในดวงอ่ะมีดินเยอะอ่ะแล้วเป็นราศีธาตุน้ำจึงถูกกักขังนี่ไม่ดีเลยแต่พออยู่ในโหราศาสตร์ไทยไม่ได้บอกว่ามันเสียครับ อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้น้ำกับดินเนี่ยอย่างเช่นราศีกันเนี่ยเป็นราศีธาตุดินเหมือนคุณเนี่ย แต่เป็นราศีปนน้ำ <coughs> เป็นราศีที่เพาะปลูกดี กลายเป็นว่าแบบนี้ไปถามว่ามันผิดไหมก็ไม่ผิดครับคือทั้งสองแบบไม่ผิดแต่ด้วยการที่หลักการที่เขายึดนะครับมันคืออะไรคือพูดง่ายๆว่า เราไม่สนหลักการหลักการจะมา108,000อย่างก็ตามแต่เหตุผลจะมีอยู่แค่2อย่างก็คือดีหรือร้ายเข้าใจไหมครับผลมันคือดีหรือร้ายตามจริงแค่หนึ่งเดียวด้วยซ้ำนะครับคือมันแยกไม่ได้ว่าดีหรือร้ายแต่มันจะดีก็คือดีจะร้ายก็คือร้ายแต่ว่าเหตุผลมี108ครับที่จะมาเนาะดังนั้นไม่ต้องสนใจเหตุผลสนใจแค่ว่ามัน แม่นมันใช่มันดีหรือมันร้ายอะไรประมาณนี้ สุดท้ายนะครับด้วยการที่ธาตุดินเนี่ยก็จะส่งเสริมธาตุน้ำให้ดินมันอ่อนให้มันอารมณ์อร่วยคืออย่างนี้ ของคุณเป็นดาวศุกร์ใช่ไหมครับธาตุน้ำเหมือนกันอยู่ในธาตุดินเห็นไหมก็ยังเป็นเกษตรได้เห็นไหมแสดงว่ามันไม่ได้เป็นปรปักษ์ธาตุกันส่วน พิจิกเนี่ยเป็นธาตุน้ำ ซึ่งดาวอังคารเป็นธาตุลมแต่อังคารกับลมเนี่ยไม่ถูกกันนะน้ำกับลมไม่ถูกกันไม่เหมือนเมษที่เป็นไฟ กับ เป็น ลมใช่ไหมครับมันก็คือเข้ากันได้แต่อันนี้มันไม่เข้ากัน น้ำกับลมเนี่ยมันปั่นป่วนนะครับส่วนดินกับน้ำเนี่ยก็เข้ากันได้เป็นดินที่มันไม่แข็งกระด้างจนเกินไปเพราะราศีธาตุ ราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีดินกลางธาตุเป็นราศีที่ค่อนข้างเสถียรแล้วก็มั่นคงเกินไปหนักแน่นเกินไป แต่ถ้ามีน้ำเข้ามาทำให้มัน เป็นน้ำเขาเรียกอะไรให้มันอลุ่มอร่วยให้มันแบบ เปียกเฉอะแฉะอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นดินที่ดีนะครับไม่แข็งกร้าว ถือว่าไม่ดื้อจนเกินไปอะไรประมาณนี้ครับส่วนราศีธาตุน้ำก็จะมาทำให้คุณเนี่ยอ่อนลง พูดง่ายๆว่าทำให้คุณเนี่ยลดความแข็งกระด้างลงได้นะครับด้วยการปฏิสัมพันธ์กันนี่แหละทีนี้ ด้วยธาตุด้วยราศีพิจิกเป็นราศีที่เงียบ ชอบอยู่ในพื้นที่ส่วนตนนะครับสันโดษพูดง่ายๆว่าสันโดษ มากส่วนตัวคุณก็สันโดษเช่นเดียวกันเพราะรักบ้านรักครอบครัว ชอบติดบ้านชอบอยู่อะไรที่มันแบบเดิมๆซ้ำๆผมก็ราศีพฤษภจึงรู้ดีว่า เป็นคนติดบ้านนะครับแล้วก็เป็นคนรักบ้านดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่าชอบห่วงอยู่กับครอบครัวอยู่ไม่ค่อยชอบปฏิสัมพันธ์กับคนทั้งสองราศีดังนั้นจึงเข้ากันได้เข้าใจไหมครับคือ ถ้าคนหนึ่งชอบปฏิสัมพันธ์อีกคนหนึ่งไม่ชอบปฏิสัมพันธ์อันนี้โอ้โห วุ่นวายกันน่าดูเลยเคยเห็นไหมแบบวงเล่นไพ่อ่ะไอ้สมมตินะครับ ในหนังละครเห็นไหมคือวงเล่นไพ่แต่จะมีคนคนหนึ่งในบ้านที่ไม่อยากเล่นไม่ชอบคือแบบ จะมาอะไรนักหนาอะไรเงี้ยจะมาเล่นอะไรกันนักกันหนาคือหนวกหูอย่างเงี้ยครับเพราะคนก็จะมาเล่นโวยวายโวยวายกันในบ้านใช่ไหมครับอะไรประมาณเนี้ยคือไม่ได้หมายถึงว่าเล่นเป็นอาชีพกันนะแต่หมายถึงว่าเล่นกันเล่นนี่แหละแต่ชอบเล่นกันอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นว่า มันก็จะต่างกันแบบเนี้ยคือชักคนเข้าบ้านมาพอ พ่อมาใช่ไหมครับวิ่งกันกระเจิงตาม คดีเด็ดใครเคยดูบ้างไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม เพราะตอนนี้เป็นระบบออนไลน์หมดแล้วเนาะสมัยก่อนมันยังเป็นทีวีดิจิตอลอยู่เนาะมันก็ยังโอเคอยู่อะไรประมาณนี้ นั่นแหละก็ ตลกปกฮากันไปนะครับประมาณนั้นทีนี้ด้วยการที่ ราศีพิจิกเนี่ยจะชอบเรื่อง18บวกนะครับคือชอบนักปฏิบัติเลยคืออันนี้ต้องบอกไปอันนี้ต้องบอกนะครับขออภัยนะที่นี้ที่ต้องเอ่ยถึงคือด้วยการที่แบบเขาชอบเรื่อง18บวกดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ตอบโจทย์ถ้าคุณไม่เร่าร้อนพอที่เขาจะชอบเขาก็จะไม่ค่อยเลือกคุณคือมันมีหลายปัจจัยไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่หมายถึงว่าราศีพิจิกเนี่ย เป็นราศีเพศของดวงโลก ต้องเข้าใจนะครับคือใครที่เคยดูวิชาโหราศาสตร์ที่แบบเป็นคนขดอยู่ใน12ราศีนะครับ ราศีหัวอยู่นี่ราศีเท้าอยู่นี่ราศีเพศจะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นราศีเพศของดวงโลกถามอวัยวะ ที่ นั่นแหละ ก็ให้ดูที่พิจิก มันดีไม่ดีเครื่องเพศนั่นแหละครับคือพูดง่ายว่าดาวจันทร์เนี่ยใครมาเป็นนิดอยู่เนี่ย ไม่ดี เรื่องมดลูกรังไข่หรือ ถ้าผู้ชายก็จะหมายถึงพวกแบบต่อมลูกหมาก อะไรแบบนี้ครับ จะไม่ค่อยดีถ้าเป็นนิดเนาะเพราะดาวจันทร์หมายถึงน้ำนะครับแล้วก็ หมายถึงใจด้วยพอมาอยู่ในราศีพิจิกราศีเพศเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่า จิตใจมักจะเอ็นเอียงไปในทางนี้ชอบเรื่องอย่างว่าแล้วก็จะเป็นลักษณะที่แต่ไม่ใช่ทุกคนนะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีบกพร่องทาง ระบบสืบพันธุ์ด้วย ประมาณนี้นะครับทีนี้ พิจิกเนี่ยเขาจะชอบเรื่องพวกนี้ดังนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกในจุดนี้แต่ไม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เลือกที่เขาชอบคนที่ support เขาด้วยเพราะเขาเกิดมามักเป็นตนุอริหมายถึงปัญหาในชีวิตเยอะมาต้นทุนต่ำแต่คุณเนี่ยมาด้วยต้นทุนที่ดีเป็นราศีโภคทรัพย์ของดวงโลกดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ support เกื้อหนุนกันเพราะอย่าลืมว่าศุกร์คือ6อังคารคือ3 3กับ6เป็นคู่มิตรกัน คู่มิตรนะครับแล้วแถมยัง3บวก6จะเท่ากับ9ถูกไหมครับ9คือความสำเร็จในทางเลขคยศาสตร์เพราะเป็นเลขสูงสุด ไม่ได้แค่พูดแบบมโนเอานะครับมันคือหลักสถิติของทางเลขคยศาสตร์นะครับที่มันเป็นจริงเนาะเอาประมาณนี้แล้วกันรอดูว่าจะมี EP ที่2หรือเปล่านะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ว่ากันต่อไปกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ